นี่แหละตัวพิสูจน์ที่บอกว่าถ้าจัดการแบบนี้ผมว่ามันอยู่ได้
แต่ มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของแนวคิดในการใช้ชีวิตด้วยไหมแบบนี้
อ๋ออันนี้เกี่ยวแน่นอนครับ
ครับ ยังไงครับ
เพราะว่าการใช้ชีวิตนี้จะเป็นตัวสำคัญมาก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่อง อบายมุขต่างๆเอาเลยรูรั่วต่างๆเหล้ายาบุหรี่
อืมครับ ครับ ครับ
หวยการพนัน ผมจะตัดพวกนี้ออกไปเลย
ครับ
เพราะเรามองแล้วว่าถ้าเราได้มาไปออกพวกนี้นะ
ครับ
ก็ไม่พอเหมือนกัน อันนี้ก็จะไม่พอก็จะติดขัดเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่เราเห็นแล้วว่าเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญแล้วก็ตัดพวกนี้ออกไปเพราะนั้นมันก็จะรูรั่วมันก็จะน้อยลงน้อยลงแล้วก็จะเหลือที่มันจะต้องใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตของเราจริงเช่นค่านั้นค่านี้ค่าเน็ตค่าโทรค่าเดินทางน้ำมันรถอะไรเงี้ยอะไรที่เป็นความฟุ่มเฟือยจริงๆที่เราคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์เราก็ตัดออก
น้ำมันรถอะไร มันมีอิทธิพลหรือว่าแนวคิดอะไรจากเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มันอยู่ในชีวิตเราหรือว่ามันอยู่ใน ที่รอด ของเรายังไงบ้างไหม
ตัวนี้คือ เป็น แนวคิดหลักเป็นไอเดียหลัก เป็น mindset หลัก
อืม
ในการลงทำแปลงนี้เลยเพราะว่าหลักการสำคัญคือทำยังไงให้มันพึ่งตนเองให้ได้
อืม
มันก็คือหลักในการใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อให้มันอยู่ได้มันก็คือจริงๆก็คือถอดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงร.9เอามาทำนั่นเอง
คือเบื้องต้นก็คือเน้นเรื่องพื้นฐานของการพึ่งพาตัวเองเรื่องปัจจัยสี่ก่อน
ครับอาหารของอยู่ของกิน
ครับ
เราจะต้องพยายามพึ่งตนเองให้ได้จากสวนมากที่สุดเพราะฉะนั้นการปลูกการอะไรของเราเราจะนึกถึงเรื่องพวกนี้
ครับ
อะไรได้กินไวได้กินเร็วเป็นระยะระยะระยะ
อืม ครับ
ก็จะต้องจัดสรรเรื่องพวกนี้ลงไปแล้วอันไหนที่หมุนเวียนมาได้เร็วเป็นรายได้ก็ให้มันมีไว้ในสวนไว้
คือพอมันพึ่งพาตัวเองเรื่องพวกนี้ได้ท้องมันอิ่มมันไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องหาเงินที่ไหนไปซื้ออะไรตรงไหนเนี่ยมัน หมดห่วงไป
มันจะเบาไปอีกเยอะเลยไม่ต้องมีเรื่องมาหนักอกหนักใจ
เยอะเบาไปเยอะเลย อืม
ตรงนี้เลยเราตัดตรงนี้ออกไปเพราะว่าเรามีอาหารเรามี
ครับ
สิ่งที่จะมาเลี้ยงจากสวนของเราแล้ว
ครับ
ที่ผมมาสู่วิถีแบบนี้ได้เพราะว่าผมถูกปลูกฝังจากหลักศาสนา โดยผู้นำชาวอโศกหรือพ่อครูสมณโพธิลักษณ์เนี่ย
อ๋อ อืมครับ ครับครับ
คือพานำพาทำพาเราพิสูจน์มาด้วยตัวเอง ในช่วงที่เราอยู่ในชุมชนประมาณเกือบ30 ปีแล้วในแนวคิดหลักคิดก็จะพูดถึงเรื่องของการพึ่งพาตนเองไม่ต้องไปคิดถึงตัวเลขไม่ต้องไปคิดถึงเงินมาก
พูดถึงความสมถะสันโดษ
ใช่แล้วเราก็เอาสิ่งพวกนั้นมาปรับใช้ในชีวิตจริงในช่วงที่เรามา
ครับ ครับ
ลงมือทำในแปลงนี้
อืม
แล้วก็องค์ประกอบที่2ก็คือปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง
ครับ
ผมอาจจะไม่ได้อ้างถึงหลัก ตรงนั้นตรงนี้เป็นหลักแต่ผมมองว่าเราหยิบเอามามันก็เข้าหลักหมด
มันทำในใจจนเราแบบคิดเชื่อเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เป็นสมาชิกในชุมชนอโศกแล้วไหม
ครับเพราะว่าแนวคิดพวกนี้มันเชื่อมันฝังแล้วเราก็มั่นใจว่า
มันเป็นทางที่
นี่คือทางรอด
เป็นสัมมา
ที่มัน
ที่
ถูกที่สุดแล้วถูกตรงที่สุดแล้ว
ทำครับครับ
ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นมาก
ครับ
แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเราแล้วมีกำลังมากพอก็ได้ช่วยเหลือคนอื่น
ครับเราเป็นแบบนี้
ครับ
เราคิดแบบนี้เราเชื่อแบบนี้เราพอใจแบบนี้ และพอเราได้ทำเราก็มีความสุข กับสิ่งที่เราได้ทำแบบนี้
ใช่ครับ แต่ความสุขแบบนี้
ครับ
คนจะเข้าใจสัมผัสบรรยากาศสัมผัสความรู้สึกได้นี้ ผมว่ามันต้องเกิดจากการลงมือทำนะ
ครับ
ถ้าได้ฟังมาหรือสื่อสารมา มันก็ยังไม่เข้าใจสภาวะเท่าที่เราได้ลงมือทำลงมือสร้างแล้วได้เห็นสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จริงๆ
ทำสิ่งที่สอดคล้องกับข้างในของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแบบแผนของถังเนี่ยก็คือการเป็นหลุมหลบภัยหรือว่าเป็นที่รอดเฉพาะตนได้เลยสมมุตินะ
ครับ ครับ
เนี่ยตอนนี้เขารบกันอยู่เนี่ย
อา <chuckles>
สมมุติว่ามันเกิดตุ้มตามกันเข้ามาบ้านเราก็มีแล้วมันโอ้โหน้ำมันก็ส่งไม่ได้ข้าวยากหมากแพงอะไรอย่างที่เขากลัวกันนะถามว่า
ครับ อา อืม ครับ ครับ
เราเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนน้อยมาก เดือดร้อนอยู่เพราะเราต้องอยู่กับสังคมแต่ผมคิดว่ามันจะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เตรียมมาก
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลย
เพราะว่าเราผ่านโควิดมาแล้วไม่รู้กี่ปีนี่ผมรู้สึกว่า ผมอยู่ตรงนี้ผมสบายไม่ได้มากระทบกระเทือนอะไรมากเลยการอยู่การกินหรือปิดจมูกปิดอะไรเราอยู่สวนมันสบายมากมันคือหลุมหลบภัยจริงๆหรือจะอาจจะต่อไปในอนาคตอาจจะมีวิกฤตที่เรามองไม่ออกเนาะ
สบายมาก ครับ
อาจจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมคิดว่าตรงนี้มันคือจุดที่เรา อยู่ได้มั่นใจปลอดภัย
มั่นใจว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้
เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกยิ่งวันเวลาผ่านไป ผลผลิตของเรามันยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้น
อ่า
อ้าวปีนี้3 ปีกว่า
ใช่ใช่ ครับ
เงาะมันออกแล้ว
ครับ
แล้วอีก5ปี6ปีเงาะมันจะดกกว่านี้นะครับ
ใช่
หรือผลผลิตอย่างอื่นมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นคืออยู่แล้วรอดอยู่แล้วไม่เป็นหนี้มาทำแล้วเป็นหนี้มันก็ไปไม่ได้ แต่มาทำแล้วมันต้องมีของอยู่มีของกิน แล้วก็ได้ขายบ้างเอาเงินมาหมุนเวียนบ้างแล้วก็จนกระทั่งถึงว่าใช้หนี้ใช้สินได้ด้วย
ครับ
อันนี้คือตัวที่เรามองว่ามันพิสูจน์แล้ว ถ้าดำเนินการแบบนี้มันอยู่ได้
แล้วตอนนี้กินนอนอยู่นี่ด้วยไหมหรือว่าพักที่อื่น
จะมีร้านค้าเล็กๆต้องอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ตรงนี้มาทำเป็นวิถี
ครับ อ๋อ
ก็จะมาบ้างวันละ 3-4 ชั่วโมงหรือแล้วแต่วันผมเรียกว่าเกษตรวิถี
ครับ ครับ
ทำเป็นวิถีของตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ทั้งวันก็ได้
ครับ
แต่ว่าเวลาเรามาแล้วตอนเช้าๆมาเก็บผักไปขายอ้าวบ่ายๆมาก็ดูแลตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรบ้างหญ้าจะยาวก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรามีหลากหลายกิจกรรมที่เราจะต้องไปทำพอเรามองอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วชีวิตเราก็จะไม่เร่งรีบไม่ร้อนมาก
ครับ
มันก็จะค่อยๆเก็บสะสมเวลาเรามามันก็เหมือนมาเที่ยวอะครับพี่เอก
อืม
มาเที่ยวโอ้มาเห็นผลไม้มันโตมาเห็นดอกไม้มันบาน มันรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวามาเก็บเกี่ยวความสุขทุกวันทุกวันทำงานเสร็จแล้วได้โดดน้ำได้อาบน้ำบ้างพวกนี้ มันรู้สึกว่าความสุข มันอยู่กับเราทุกวันเราเก็บได้ทุกๆวัน มันไม่ต้องไปตามตัวเลข
อืม
มันก็เลยเป็นลักษณะว่าเป็นวิถีที่เรา
น่าสนใจ ครับ ครับ
พอใจ
อืม
ในวิถีแบบนี้ผมก็เลยมองว่านี่คือความยั่งยืน
ครับ
ที่ในวิถีของเราที่อยู่แบบนี้นี่คือทางรอดและคือ
อืม ครับ
หลุมหลบภัยที่มองแล้วว่าการใช้ชีวิตแบบนี้นี่คือจุดที่เราอยู่ได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขจริงๆ
ครับ
ครับ